มาดูวิธีทำม้ามหมัก สูตรที่ใช้ครับ ม้ามหมักซื้อมาหลายแบบเลยนี่
โอ้ย70 บาทนี่ไงนี่ กิโลละ70 บาทกิโลแล้วแต่มาหมูเฮาแล้วแต่เฮาสิ เอาหลายปานใดก็ได้ ตัวนี้หมัก3-4มื้อไปใช้เลยอันนี้บ่ต้องอันนั้นครับ
ฟักบ่หรือจะซับเป็นตอน
บ่เป็นตอนนั้น
เป็นตอนพอดีเกี่ยวเบ็ด
แม่น เออ มาเด้อ
มาเด้อลาบม้ามหมู
เหยื่อบอก
ครับ เหยื่อตกปลา
ดูส่วนผสมของเราครับ
เอาออกมาเบิด
กะทิ มีกะทิมีเกลือ
นี่ล่ะเหยื่อปลากด
ไข่เป็ด
อันนี้เป็นรุ่นม้ามครับ
เปิด ลงหน่อย
ทำไมต้องใส่อายิโนโมโตะ
เอากับคนเนาะคนยังอยาก
มันนัวคนยังมักกินนัวเนาะ ป่ามันก็ต้องมักของนัวแหละเนาะ
อ้าวหัวเราะดังๆกัน
ผงชูรส
เอ้าจริงๆเนี่ยไม่ได้พูดเล่นไหน
ไข่เป็ด เกลือ
คือเรื่องจริงนะครับเนี่ย
ครับส่วนผสมของ
บางคนเขาก็ผสมรสดีคือ
ม้ามหมักนะครับ
ให้อันนั้นนะเขาเรียกว่า ให้รักษาเนื้ออันนี้มันจะซื้อ
ถนอมถนอม
ถนอมบ่ให้มันเน่า
ปรุงรสข้นกันยังของโน่เนาะ
ปรุงรส โอ้ย เจ้าบ่เชื่อดีบ่ผมใส่ดีนะครับบางคนเนี่ยผมไม่เชื่อว่านี่ อันนี้ไม่ต้องทิ้งเลยเนี่ย เอาเป็นตอนแล้วก็ไปเกี่ยวเบ็ด ซิดปลาได้อีกครับนี่ พวกนี้ครับ อันนี้ยังเดี๋ยวอันนั้นซะก่อน เอาเนื้อออก
อันนี้คือส่วนไหนปอด
ม้ามหมู
ม้ามครับ
อ๋อม้ามหมู
แมน
เคยเห็นแต่ม้ามวัวคนละสี
ครับ หั่นเหมือนลูกเต๋านี่นะครับนี่อันนี้ อันเด็ก
ลักษณะชิ้นส่วนที่หั่นนะครับ
นี่นะ อันนี้ก็ถือว่ากินดีอยู่นะ
ประมาณนั้น
3-4 มื้อใช้ได้เลย
หมักไว้3 วันใช้ได้เลย
น้ำหมักไม่ต้องทิ้งครับ
เอามาหมักต่อ
แมนเอาไปผสมเหยื่อต่อได้ ได้สองอย่าง น้ำหมักก็เอาไป ใส่ตัวนั้น
ถ้าเอาเซอร์ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลย
แม่นครับตีร่วมกันเลยครับ
ตีรวมกันเลย
แม่น
ดูม้ามครึ่งกิโลครับ ดู
เอากิโล
เต็มกระปุกแน่นอนครึ่งกระปุก ตรงบริเวณตรงส่วนกลางมันเป็น เส้นเป็นเอ็น ต้องปาดออกเล็กน้อยครับเราจะไม่ปาดออกเยอะ ถ้าปาดออกเยอะ เวลาเราซอยเราหั่นออกมามันจะเละ ชิ้นมันจะเละซึ่งมันจะเกี่ยวเบ็ดก็ไม่ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็เราไม่ทิ้งครับเราก็จะไปเกี่ยวต่อครับ
เกี่ยวต่อ
ตัดเป็นชิ้นเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นกิโลเนาะได้เยอะ2กระปุกนั่นแหละครับ เราผสมแล้วเราจะใส่เกลือก่อนนะครับ
เพื่อรักษาความสดมัน โอเค เรียบร้อย
จิ้มจุ่มได้เลยป่ะ
ว่าย <laughs> ผักกินเลือดมันใส่มันก็เรียบร้อย <laughs> อ้อมมากเลยนะ ให้เกลือรักษาความสด มันจังเป็นตอนนะกระสันบ่นะ
เดี๋ยวรักษาเป็นตอนไว้อัน
แมน
มันจะเกี่ยวเบ็ดไม่ได้
โอเคเพราะเห็นบอกพอใส่เกลือไปมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะนี่คือปริมาณเกลือโอเคแล้วบ่ต้องย่านมันเค็ม แล้วลงน้ำมันก็ละลายไปแค่รักษาสภาพอันนี้ ต่อไปก็เตรียมแล้วบาดนี้เตรียมปรุง โอ้ลืม เดี๋ยว เปิดอันนี้ให้พี่หน่อย
ชูรสบ่
แม่
ต่อไปก็ใส่ผงนัวครับ โรยลงไปให้ทั่วแล้ว
โอเค
คลุกเคล้าเหมือนเดิมครับให้เข้ากัน
กะทิยังบ่พอคักๆหน่อย เดี๋ยวพี่เปิดใส่ฟ้าก่อน เรียบร้อยโอเค ไปมัน
ต่อไปครับเราจะตีไข่ ลงในโหลไว้ซะก่อนนะครับ
ไข่เป็ดจะดีที่สุด
ไข่เป็ดเพื่อ
ความขาว
เพิ่มความคาวนะครับเราจะใส่ไปทั้งหมด4ฟอง
ต่อ1 กิโล
ต่อ ม้ามของเรานะครับม้ามของเรา
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลนะครับ4ฟองต่อม้ามครึ่งกิโล
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เทกะทิลงไปนะครับ
โอ้พออยู่หนุ่มพออยู่
นี่นะครับ
เสร็จแล้ว
คนนะครับ ตีไข่กับ กะทิ
กลิ่นจะออกหอมๆครับ
มันหอมกลิ่นหอมหอมกะทิ ทั้งกะทิ
เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะลงกระทะ
ต่อไป
ครับ
เราก็จะเอาม้ามนะครับ ลงไปใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ในที่เราผสม กะทิกับไข่ไว้แล้ว ใส่ม้ามลงไปนะครับ
น้ำมันทิ้งน้ำนี่ไม่ต้องทิ้ง
เอาไว้ใช้ต่อ
ต่อได้
เวลาเรา
เอาม้ามใหม่
ม้ามมันหมดเราก็ซอ
เอาม้าม ซอยลงใหม่
ยม้ามเพิ่มเข้าไปได้นะครับ
เกลือ มันเป็นน้ำตาลเอ้ว่ามันเกลือนะเป็นน้ำตาล ปิดฝารอใช้ครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ โอเคครับ3 วันได้ผลครับ
3 วันตกได้เลย
ตกได้ครับ รับประกันครับสูตรนี้ ปิดฝาครับ
อันนี้เป็นสูตรม้ามหมักนะครับ
น้ำ
ทำใช้เองได้เลยนะครับ สูตรนี้
จะเขาใช้ทั่วไปนั่นนะ
ใช้ทั่วไปนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวดูนะครับ
โอเค
ตัวนี้ม้ามครึ่งกิโลนะครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวรอชมผลงานได้เลยนะครับ เหยื่อม้ามหมักนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ ผมใช้แล้วครับม้ามหมักของเรานะครับ ตอนนี้ เพิ่มเลือดลงไปนะ เลือดหมู
เลือดหมู อย่าเศร้านะ
นะครับลงไป ลักษณะของม้ามก็จะเป็น ชิ้นแข็งๆ เวลาเกี่ยวเหยื่อก็จะ เป็นแข็งๆ
ไม่เละ โอเคเรียบร้อยแล้ว
พร้อมใช้งานนะครับ
มือสองมือโอเคแล้ว นี่ไปห้องก็เอานี่ตักเอา
ตักละเกี่ยวเลยเลย
เออโอเค โอเคเรียบร้อย